หืม อิ่มแล้วติบ้านเนี่ย มาพี่แล้ว อืม นี่ล่ะอิ่มแล้วติ หืม อิ่มแล้ว อิ่มแล้วไอโอออกงานกินอิ่มแล้ว
เอิ้นมาบ่มานะแม่ผมเอิ้นเนาะมันนี่งั้นน่ะดังยังเอ้ยยืนเหลียวหน้าเฮา
อืม
ไอ้ที่ดำแดกนี่
อืม โอ้ หล่าคือกินยาดีแท้
โตนะของเรามีกางัวไอ้งัวบ่มีเขา
เออ บัดอีนี่มันคือบ่กินนี่ยืนเธอเลยอยู่หญ้าเต็มคอกก็บ่กิน
ผมหอมไปไหนเนี่ยทำงานหา
มันเรียกอาหารคักอีหลีเด้ออีขาวนี่
งามมันห้อยมัดไงว่ากับหญ้าเขาหอมหอมไง
กินลูกกินกิน กินมันมันอิ่มติบุ
กินเสียกเมื่อนั้นกินเสียกเลย
ตัวใด
โตขาวๆหลังท้องจ้อย
เออ
ง่อยง่วกินเสียกมาก่อนได้ไหม
มันกินเสียงใดลูกหล่ะ
เสียกเสียงเข้าเสียกละอย่างถุงยางนะ
เออ กินแม่มันหยัง
กินได้ถุงยางกินห้อยยางกินของเรา ขอเอาว่าท่าน แล้วก็แบกเขาว่าเอามือ อยากไหนอยู่
กิน กิน อ้าอย่ามึนเด้ออย่ามึน เออ กินหลายๆตัวสิได้อ้วน หืม เสียกมันคือยาวเถอะลูกหล่ะเสียกอีดาวเลี้ยง แม่ว่ามันอยากยาวอยู่มันค่าอีหยังบุนี่มัน ดึง มันอยากค่าอยู่ด้วยเนี่ย แน่แน่
มื้อนี้ว่าค่อยตามเขาดอกอีหลังเนี่ยมันเสียตัวเขาเท่าไหร่
อืม กินกิน อืม
มัน ข้างเรื่องนั่นที่แม่ก็เนี่ยนี่แม่ไปปลูกปนกันมันก็นี่
เออ สิบ่เป็นหัว
ไอ้อีเดียงสามไร
ป๊าดนายบักฮุ่งคือดกคักแท้
ดกแล้วนะว่าดกไหน
ป๊าด พู้นน่ะเต็มต้นอยู่ลูก เออ บักฮุ่งเต็มต้นอยู่พู้น
อยากแยกไว้ไม่อยากให้ปลูกปนกัน อันลำเหนียวเหนียวมันดีมันคุมมันคุมยาก แม่บางมันอะต่อยอยู่ห่างป้าไว้ที่แม่ถือได้
เออ
เหลือง งามงามหัว